ผู้กล้าบนยอดภูมะเขือ บนยอดเขาสูงชันที่ชื่อว่าภูมะเขือ ในช่วงเวลาที่ดินแดนยังไม่สงบ มีหมาจรจัดตัวหนึ่ง ที่กลายเป็นผู้เสียสละ เจ้าจ๋าเป็นหมาจร เหมือนกับเจ้าจอร์จที่คอยเฝ้าระวังให้พี่ๆทหารที่ปราสาทตาเมือนธม เจ้าจ๋าไม่มีใครเลี้ยง แต่มันกลับอยู่เคียงข้างพี่ทหารไทย ตั้งแต่วันแรกที่กองร้อยเริ่มตั้งฐาน มันไม่เคยหนี ไม่เคยกลัวเสียงปืนหรือแรงระเบิด มันเลือกที่จะอยู่ ร่วมทุกภารกิจกลางแดนหุบเขา และในวันสำคัญที่สุด วันที่ต้องปักธงชาติไทยบนยอดภูมะเขือ เจ้าจ๋าก็ยังอยู่ตรงนั้น มันไม่ใช่แค่หมาเฝ้าค่าย แต่มันคือสายตาอีกคู่ ที่คอยจับความเคลื่อนไหว ในยามที่ศัตรูเคลื่อนตัวใกล้เข้ามา เจ้าจ๋าจะเห่าขึ้น ก่อนใครเสมอ และเสียงเห่านั่นเอง ที่ช่วยให้พี่ทหารหลบกระสุนได้ทัน จนกระทั่งศัตรูได้เบี่ยงเป้าหมายมาที่เจ้าจ๋าแทน มีเพียงความเงียบของผู้กล้าที่ยอมสละชีวิตเพื่อผืนดินที่มันยืนอยู่ เจ้าจ๋าไม่ได้มีแค่หัวใจของสุนัข แต่มันมีหัวใจของนักรบ หัวใจของผู้กล้า และมันได้รับการจารึกในหัวใจของคนไทยทุกคน เจ้าจ๋าไม่ได้ต่อสู้อย่างโดดเดี่ยว คอยปกป้องเพื่อนทหารที่มันรัก เจ้าจ๋าไม่เคยผ่านการฝึก แต่กลับเข้าใจหน้าที่ วันนี้เจ้าจ๋าจากไปแล้ว แต่ชื่อของมันจะอยู่บนยอดภูมะเขือ อยู่ในเสียงลมที่พัดผ่านธงชาติ อยู่ในความทรงจำของทหารทุกนายที่เคยยืนเคียงข้างมัน เราจะไม่มีวันลืมเจ้าจ๋า หมาจร ผู้กล้าแห่งภูมะเขือ และทหารกล้าทุกนายที่เสียสละเพื่อชาติ